สบายดีพ่อแม่พี่น้องของปายเบดทุกคนเนาะที่ติดตามช่องยูทูบว่าบุญยูชาแนลหรือว่าบุญยูชาแนลื้นนี้ก็คือเก่าเนาะที่บุญยูได้ติดตามน้องบุญยังมื้นนี้ก็เขาเป็นมือทีดีแล้วพี่น้องที่น้องบุญยังได้เขามาพินพัวอยู่ที่ร่วงพระบางเนาะซึ่งตอนนี้เนาะบุญยูก็มาอัดคลิป เพื่อจะบอกให้พี่น้องๆที่ติดตามได้หูจักเนาะเพราะว่ามีไล่คนก็อิดวิญญาติว่าไล่คนก็น่าจะเป็นห่วงแล้วกะติดตามยักหูกันกิ้มปัวยักหูอาการอาการเคล่นไหวของน้องปัญญงว่ามาหอดมือที่ๆแล้วเพื่นอนดำเนินการแนวใดเนาะและ้วอาจจะมีการจิ้มปัวฮักซ่าแนวใด่างสีนะพี่น้อง นเนาะวันนี้วิโนโก็จะมาเล่าสู่พี่น้องฟังออย่างที่ตอนนี้เนาะน้องพุ่ยังกำลังจะเขาห้องผ่าตัดเนาะกำลังเตรียมอ่าเพราะว่าหม้อเป็นหมกก้อกุ้งต้องฟังแล้วพี่น้องเนาะต้องใช้เตามาเพราะว่าตอนนี้กับ10โมงกับ15นาทีเนาะ10โมงกับ15นาทีคือ ีน่น้องทุญย่างกับทนนี้ก็ที่ว่าเด็กเกียมเดินชาเกียนชุดเกียนย่างเราคือดังที่คุณยูได้แจง้งครับพี่น้องได้ครับหัวแหละคุณยูไฟยามติดตามเนาะติดตามแล้วก็อาหายามซอฟท่ามกับอาทานหม้อผู้ที่เพิ่นเข้ามา,าดูแลผู้ที่เพิ่นเข้ามาหัตถ์าฉันว่าเพื่อนจะมีแนวทางการกินตัวกินอะไรเรา เพิ่งต้องเฮ็ดแนวใดได้จังสีนะเนาะเอาบุญโยแกดไดของโตอบการคันหม้อมาคือเดี๋ยวนี้คือคืออันอาการของน้องบุญยังปัจจุบันนี้คือแรกปวดในหัวเนาะว่าน้องน้องมีอาการเจ็บเจ็บแกมเนาะเจ็บแกมก็จะเป็นแกมบนทรายเลยเนาะเจ็บแกมบนทรายมีอาการไข้บวมแล้วก็มีน้ำเนองเนะาะลูกดูคำๆำบงบนเท่านี้จะมีคล้ายๆเป็นกระดั้นแข้งเลย่น้องตัวนี้แข้ง เนาะจับหมีจักแข้งแล้วทีนี้หม้อเพื่อนก็ว่าเพื่อนจะมีการปิ้นปัวอยู่ช่อ,องยางเนาะอย่างอย่างที่เรื่องคือเพื่อนจะให้ทห้ยาทห้ยาเพื่อ,อเพื่อเก่การอักเสบเนาะว่ายาต้านเสือ้อยาแยงเพิ่นเบาเนาะนอันนี้บยิโภคเบาตา่ทพ่หูมาแต่ว่าอันจะเป็นการบรเป็นทางการแพทย์เนาะคือเพื่อนเพิ่นจะ ที่ว่าวางยาตันเสื้ออะไรพี่น้อ้ลักษณะนี้นะบอกโอเคก,การอาเซฟแกแการห่มน,น้องนะแกแกน้ำน้องไลฮ่ฮันอันนั้นเป็นวิธีที่หนึ่งเนาะที่เพื่อนเฮ็ดแล้วก็วิธีที่สองเนาะคือตอนนี้เพื่อนจะนำพาน้องบุญยังนี่เข้าห้องผ่าตัดเพื่อจะเพื่อจะผาเอาเอากอนเนื้อหรือว่าเอาเสือ้อเนาะไปกวดว่าน้องนี่อาาจ,จะเป็นเสื้อหายหรือดี ว่าสั้นเพราะว่าในการที่เพื่อนจะเอาไปเอาไปกว่านี่เพื่อนว่าจะส่งไปเวียงจันทร์ไปซุ้น,นสุขภาพยังต่างๆ่างไงเราเราอยู่เวียงจันทร์พุนจะใช้เวลาอยู่เพื่อนว่าอั่งสัน้นในการที่จะหุ้มพ้นะนอันนั้นเป็นสิ่งที่บุญอยู่อยากซื้อสั้นกับพี่น้องคืออย่างสันน้นเนาะอันนี้เป็นคลิปที่พิเศษเนาะเป็นคลิปพิเศษที่บุญยู่เด้ออกมาเบาได้ออกมาเล่าสู่พี่น้องฟัง ดงนั้นผู้ได้ที่เขามาแล้วเนาะยอยากติดตามอาการข้องน้องบุญยังเติมเป็นห้องน้องบุญ,ญยังอยากงูการเคลื่อนไหวของน้องบุญยังก็จะลืมกดติดตามช่องยูทูบบุญโยใบเพราะว่าบุญโยจะค่อยๆมาอัปเดตเรื่องเล่าครับพี่น้องใ้ติดตามครับเบิึกคบชมตลอดเลยพี่น้องเพราะบุญโยก็เป็นห่วงแล้วก็อยากเป็นปัวให้น้องให้ดีแหละเนาะดังที่อันแต้ผ่นนานๆมาเนาะหลายคนก็คือจะติดตามบุญโยอยู่ ตลอดอ่านซักนนมาฮอตปัจจุบันนี้เนะาะฮอตปัจจุบันนี้อันนั้น<า>เป็นเอฟซีแล้วไงเป็นเอฟซีเออคนเจ้าสัญญาล่วงเขาบางเนี่ย,อยออเออแล้วยังเนาะมีเพคนแคทคนกลายมาว่าเป็นเอฟซีบนยูเดเอฟเวอร์เลยเอฟซียู่ทางอางนะบบ่ะนะเฟซบุ๊กเนาะ อ่าช่องทางเฟซบุ๊กบุญโยกับเสถีพจเนาะคือบันทึกการเดินทางเป็นภาษาลาวราเนาะคือแฟนเพิษจะเป็นการพู้ใดที่ติดตามยูช่องนี้อ่าช่องยูทูบก็เฟเบุ๊งกันขึ้นไว้ขุณบุญโยยูทางพูนอ่าปกติเนาะการนำเสนอของบุญโยสุ่ดแรกจะนำเสนอทางอันทางอันนาอันนาเฟซบุ๊กอยู่แล้วเนาะแต่ว่าอันนี้บุญโยได้มาเปลี่ยนเปลี่ยนกันอ่านำเสนอคือแต่ก้อนผ่านมาบุญโยนำเสนอผ่านทางอ่าเฟซบุ๊กแล้วบุญโยบ่มีหลายได เนาะบ่มีหลายๆจากการสร้าง Facebook เลยว่าสร้างเอ็มบิวชินหันหันเปลี่ยนมาทำสเตนเดอร์ฟันช่องทางอันน YouTube อาจจะเฮ็ดให้อันน่ะช่องทาง YouTube นี้มันอาจจะมีคนติดตามน้อยเนาะติดตามน้อยแล้วก็เบิ่องน้อยหั่นน่ะแสดงการฟังพี่น้องเป็นกําลังใจของพี่นุ๊กเนาะด้วยการกดไลค์กดแชร์หรือว่าบอกต่ออ่าเหล่าพี่วิวนำสเตนเดอนะฮะเนาะพี่น้องเนาะ หลายคน,นที่ติดตามวิญญาณมหาวิทีก็น่าจะน่าจะเข้าใจสิ่งที่วิญญาณสื่อสางไปฮั้นเสี่ยงต่อต่อเตะเอยู่ตอนนี้ก็เป็นเสี่ยงจากอะไรเพื่อนมีการนั่นบุรณนะเนาะบุรณนะหาทานอาคารของห่างๆท้องหง่วงห้อยอะไรองเงี้นนะอาจจะมีเสี่ยงต่อต่อเตะเเสี่ยงอันนั้นไปบ่าวากันบ่าว่า าทุกคนเดี๋ยวเป็นคนเข้าใจคือวิญญาณในดำเสน่ห์ท่านอ่าพอมือนี้เนาะพวกเขาคือวุญญาว่ามาว่ามือนี้เป็นมือที่ซี้ที่พวกเขาได้มาอยู่หงม่อแห่งนี้อ่าจนว่ารายละเอียดในการต่างการสืบไว้เลยหงม่อที่วุญญามานี้เป็นเป็นหงม่อที่ซีว่าหงม่อเพื่อนเล้าเนาะตั้งอยู่อ่าในในอณาบริเวณ บนเวียนข้องอาณาโหม้อแป้งจอกวางเพื่อจะจับเป็นโปนเดยนเนาะแต่ว่าโซนนี้จ็ส่วนเฉพาะการซึมตัวเด็กะครซึมตัวเด็กตั้นเต่อายุ15ปีลงมาเพื่อว่าจังันี้เนาะสิบห1าปีลงมาเป็นโหม้อข้องอานาตั้งประเทศสปวดที่ตลอดเนาะจะ่ยาปุ๋ยกด้แจงให้พี่น้องเพกจังทันแต่ผู้ได้ท้ามาแล้วนะฟ้า โบกมือเดียวว่าผู้ใดที่เข้ามาแล้วบอกฟ้างบอกมือว่าเบิ่งเบิ่งอยู่แล้วก็ติดตามน้องบุญยังอยู่เขียนแบบนี้เนาะพิ้มในกองคอมเมนต์นี้เนาะเพราะว่ามันมีบนแสดงความคิดเห็นเลยเนาะบางคนที่เข้ามาเบิ่งไม่เนาะอ่ายักความให้กำลังใจบุญยูแต่ความให้กำลังใจบุญยังแต่พี่น้องแกเขียนคอมเมนต์ไว้เลยเขียนคอมเมนต์ไว้บุมันก็จะได้คือเนาะแล้วก็จะได้มีกำลังใจในการรายงานตัวพี่ต้นน้องรายงานตัวผู้ที่ว่าเป็นห่วงน้องบุญยังได้ทับหูทับตา เอเป็นแส่ไหลเงี้ยไหเงี้ยนะตอนนี้พ่อพ่อบุญยังเนาะพ่อบุญยังไก่พื้นน้ำบุญยังคนแล้วก็พากอันติดจ้ามาแหละว่าอ่าเพจม่อเพิ่งจะป่าเขาฮ้องตอนไหนตอนนี้น้องบุญยังแางเตามานนี้บุนยังบอกให้กินยังซำเหล่าถ้าอาการเป็นกต่ว่าเจ็บยุกเนาะเจ็บบางบ้านเจ็บจนน้าหิ้วอะไรเงี้ยเนาเจ็บบนบางบ้านเพราะว่า ก้อนนี้เพิ่นเอาเอาอัอนขาบ้งางนะติดไปเนาะเพื่อบ,บ่ให้เพื่ให้น้ำน้องไล่ออกมาเพราะปกติน้ำน้องมันจะไล่ออกตลอดจะไล่ออกตลอดในครั้งนี้พี่น้องเด้อเอาขอบอกขอบใจทุกท่านทุกคนที่อ่านาติดตามแล้วก็อ่าไปห้องน้องบุญยังเนาะในบุญยงคลิปนี้ก่อนสี่รายงานนะพี่น้องเพื่อัะสั่นก่อนเอาไว้คลิปหนัดหัวใจติดตามอ่าเบิ่งตืน้นเนาะพี่น,อน้องเนาะสำหรับคลิปนี้บุญยัขก็กล่าวเข,ข้ามาสบายดีพี่น้อง